จังหวัดชลบุรีเป็นการไปจับงูแต่ว่าไม่ใช่จับงูธรรมดา
อืม
มันมี story ด้วยเนื่องจากว่าคนที่ไปจับเนี่ยบังเอิญเนี่ยปาก้อนหินปั๊บไปถูกหัวงู
อ้าว
งูก็ผงกขึ้นมา
เออ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นคนที่ปาหินถูกหัวงูเนี่ยไม่สบาย
อ๋อ
ไม่สบายก็เลยสงสัยว่าเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่า
อืม
นี่นะครับเป็นภาพที่หน่วยกู้ภัยนะครับเนี่ยสัตหีบได้รับแจ้งและก็ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเนื่องจากว่าเป็นงูไปพบงูเหลือมตัวขนาดใหญ่นะฮะมันนอนซุกอยู่
มันจะขึ้นข้างบนเปล่า
บริเวณเนื้อที่ที่เขากำลังปรับที่นะฮะจากเดิมเป็นป่าหญ้ารกร้างนะครับเขาไปเจองูตัวนี้ในสภาพอยู่แบบนี้เขานึกว่าตายแล้ว
อืม
นะฮะสภาพเหมือนตายนะ
โอ้ดูดิมันก็เนียนไปกับสีพื้นนะคะกับดินน่ะ
ใช่ไม่กระดุกกระดิกเลยไม่กระดิกกระเดี้ยเลยเนี่ยนอนแบบนี้ทีนี้เขาก็เลยไปดึงหางดูเอ้ามันไม่ตายไปดึงหางปั๊บมันชูหัวมาเลย
โอ้โฮ
โอ้ ๆนี่
นี่มันชูมาแล้วเนี่ย
ดูสิ
โอ้โฮตัวใหญ่
ก็ลากหางออกมาเนี่ยล้มอ้าวล้มล้มล้มเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่
โอ้ ๆ ๆ กางเกงพี่
ดึงกางเกงเดี๋ยวกางเกงหลุดนะฮะเนี่ยดึงลากไปลากไป
โอ้โฮตัวใหญ่
มีบางจังหวะเนี่ยมันชูคอจะฉกด้วยนะ
อืม
นี่มันชูคอจะฉกด้วย ทีนี้นะครับเนี่ยเขาก็จับได้นะจับได้แล้วก็เอาใส่กระสอบนะฮะใส่กระสอบเนี่ยยาวประมาณสัก4 เมตรน้ำหนักกว่า50 กิโลเนี่ยอ้าปากอ้าปากทีนี้
ดูหน่อย
คนจับเนี่ยนะครับชื่อว่านายวิชาจินดานิน
ขึ้นมาบนเนินพี่บนเนินนะครับบนเนินเลย
อายุ43 ปีหน่วยกู้ภัยบอกว่าหลังจากจับงูตัวนี้เสร็จเนี่ยปกติเขาก็ร่างกายแข็งแรงนะ
ตรงนั้นนะพี่ ดึงตรงนั้นนะครับ พี่ชูขึ้นหน่อยพี่
ปรากฏว่าเกิดไม่สบายฮะ
อืม
อาการหนาวหนาวร้อนร้อนปกติก็ร่างกายก็ดีไม่มีอะไรว่าอย่างนั้น
ทีแรกนึกว่างูเป็นไงฮะ
ที่สำคัญเนี่ยนะครับเนี่ยจอตอนที่จับงูเหลือมเนี่ย ใส่กระสอบเพื่อจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ไม่ขยับเลยเหรอครับ
งูเหลือมเนี่ย
แล้วปรากฏว่างูจำศีลอยู่แล้วครับ
พอปล่อยออกจากปากกระสอบปั๊บเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนเลยนะมันนอนอยู่นิ่งๆไม่เลื้อยไปไหนเลยนะครับก็เลยนำก้อนหินเนี่ยโยนไล่เพื่อให้เลื้อยเข้าป่าแต่จังหวะที่โยนเนี่ยเหมือนปลาว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วตอนนั้นทำไงฮะ
อืม
ไปโดนหัวงูเหลือมโดนหัวปักเข้าให้นะครับงูเหลือมเนี่ยมันก็ชูหัวมาเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าที่เขาเป็นแบบนี้เชื่อว่างูตัวนี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่นี่นะครับเนี่ย การย้ายออกมาเนี่ยน่าจะเป็นการรบกวนที่สำคัญเนี่ยโดนปาหัวไปที่หัวงูด้วยทำให้เขาเนี่ย
อืม
หนาวหนาวร้อนร้อนป่วยกระทันหัน
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปจุดธูปจุดเทียนขอเข้ามาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางบริเวณที่ไปจับงูหน่อย
เออ
นี่เขาเป็นความเชื่อเขาแบบนี้
ค่ะ
เห็นไหมเต็มกระสอบเลยตัวใหญ่มาก
โอ้โฮมันขดอยู่นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ
ครับ